micromiter เป็นเครื่องมือวัดละเอียดที่มีค่าความละเอียดสูงถึง 0.01 มิลลิเมตร ส่วนประกอบของ micromiter ส่วนที่ 1 โครง micromiter ส่วนที่ 2 ทั่ง ส่วนที่ 3 cam lock ส่วนที่ 4 แกน micromiter ส่วนที่ 5 ปลอกสเกล ประกอบไปด้วยสเกลหลักและสเกลรอง โดยสเกลหลักจะอยู่ด้านบนและสเกลรองอยู่ด้านล่าง โดยสเกลหลัก 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 1 มิลลิเมตร และสเกลรองจะแบ่งครึ่งสเกลหลัก แต่ละขีดมีค่าเท่ากับ 0.5 มิลลิเมตร ส่วนที่ 6 ปลอกหมุนใช้สำหรับปรับไมโครเพื่อวัดขนาดชิ้นงาน เป็นที่ติดตั้งไมโครสเกล ไมโครสเกล 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 0.01 มิลลิเมตร มีทั้งหมด 50 ขีด ปลอกหมุนหมุนครบ 1 รอบจะมีค่าเท่ากับ 0.5 มิลลิเมตร ถ้าหมุนครบ 2 รอบจะมีค่าเท่ากับ 1 มิลลิเมตร ส่วนที่ 7 เส้นระดับอ่านค่าสเกลไมโคร เป็น mark ที่ขีดแบ่งระหว่างสเกลหลักกับสเกลรอง ใช้สำหรับอ่านค่าสเกลไมโคร ส่วนที่ 8 Ratchet Stop หรือกรอกแกรก ใช้สำหรับหมุนวัดขนาดชิ้นงาน วิธีการอ่านค่า micromiter การอ่านค่าสเกลหลักและสเกลรอง ใช้ขอบของปลอกหมุนเป็นเกณฑ์ การอ่านค่าให้เอาสเกลหลักบวกสเกลรอง บวกสเกลไมโคร ตัวอย่างการอ่านค่า A สเกลหลัก ปลอกหมุนเลยขีด 52 มีค่า 52 มิลลิเมตร B สเกลรองยังไม่ผ่านขีดแบ่งครึ่งสเกลหลัก มีค่า 0.0 มิลลิเมตร C สเกลไมโคร ตรงขีด 46 มีค่า 0.46 มิลลิเมตร ค่าที่อ่านได้ A บวก B บวก C เท่ากับ 52.46 มิลลิเมตร การใช้งาน micromiter ก่อนการใช้งานต้องทำการเซตค่าเริ่มต้นการวัดทุกครั้ง เพื่อความถูกต้องของการวัด โดยใช้แท่งมาตรฐานสำหรับไมโครขนาดนั้นๆ ตัวอย่างการวัดชิ้นส่วนต่างๆ วิธีการวัดลูกสูบ วัดขนาดลูกสูบที่ตำแหน่งประมาณ 10 มิลลิเมตร จากกระโปรงลูกสูบลงมาในแนวตั้งฉากกับรูสลักลูกสูบ แล้วอ่านค่า